twenty-four Wash แฟรนไชส์ร้านสะดวกซัก twenty-four Wash รุกตลาดเติบโตแบบก้าวกระโดด ธุรกิจแฟรนไชส์ร้านสะดวกซัก twenty-four Wash เป็นช่องทางธุรกิจที่มีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าการเริ่มต้นธุรกิจด้วยตัวเอง twenty-four Wash มีการวางแผนธุรกิจและการตลาดมาให้เรียบร้อย ทางผู้ซื้อแฟรนไชส์ได้รับการถ่ายทอดประสบการณ์ การบริหารงานและความช่วยเหลือบริหารจัดการ ด้านงานระบบ งานติดตั้ง งานบริการ รวมถึงงานการตลาดอย่างมีประสิทธิภาพจากเจ้าของแฟรนไชส์ บริษัทมีการดูแลอย่างต่อเนื่องตั้งแต่งานติดตั้งจนสามารถเปิดร้านได้ มีทีม ซี อาร์ เอ็ม ที่คอยดูแลต่อเนื่องไปตลอดอายุสัญญาแฟรนไชส์ และในส่วนของการบริการทาง twenty-four Wash มีช่องทางการแจ้งปัญหาเพื่อให้ผู้มาใช้บริการสะดวกและสามารถแก้ไขประสานงานได้ทันท่วงที ทั้งนี้เพื่อให้ผู้มาใช้บริการประทับใจยิ่งขึ้น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทาง twenty-four Wash ได้ขยายสาขาเองและสาขาแฟรนไชส์ซีไปสู่ตลาดภูมิภาค อีกทั้งยังเพิ่มช่องทางการชำระเงินผ่านมือถือ เพื่อเพิ่มความสะดวกสำหรับลูกค้าผู้มาใช้บริการ และในอนาคตจะมีการเช็คสถานะเครื่องซัก เครื่องอบผ่านมือถือค่อนข้างสะดวกและตอบโจทย์ยิ่งขึ้น สนใจแฟรนไชส์ twenty-four Wash ติดต่อบริษัท พอร์ต ลอนดี้ ซิสเต็ม จำกัดโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สี่ เก้า สอง เก้า เก้า สอง Line ไอ ดี at twenty-four wash Facebook twenty-four wash.